สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงโกโก้กินกันนะคะ อยากกินโกโก้อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวใส่น้ำไปปริมาณเท่าเดิม น้ำร้อนนะคะ จริงๆอ่ะเราใส่ที่ 100 หรือว่า 150 ก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมากินกันนะคะ ว้าว กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ผงโกโก้เทลงไปแล้ว เห็นไหม เพื่อนๆเห็นผงโกโก้กันไหมนี่ค่ะ น่ากินมากเลยเพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ลองมาปั่นกัน กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ คือตอนนี้ค่ะเรากำลังสั่งผลิตอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจัดโปรให้นะคะสำหรับใครที่อยากมาลองกินโกโก้ของแบรนด์เรานะคะ หอมมากเพื่อนๆดูสิ น่ากินมากเลยค่ะ ปั่นแหละ ได้มาแบบนี้นะคะ 1 แก้ว เข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะชงกินตลอดนะคะ หอมมาก ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวเราก็จะกินคู่กับโปรตีนของเรานะคะ เป็นโปรตีน isolate นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามดูตอนต่อไปนะคะ หอมมากค่ะ เดี๋ยวไปกินโกโก้ก่อนนะ